สวัสดีครับพวกเราซกเล็กครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะฮะพวกเราซกเล็กเนี่ยเราชื่อซกเล็กกันเกิดจากการที่เรานะครับมีแกงตั้งขึ้นมาใช่ไหมแต่แต่ในบทเขียนว่าซกเล็กถ้าสมมติบทไม่เขียนว่าซกเล็กพวกพี่จะตั้งชื่อว่าอะไรกัน เริ่มจากใครดีนี่พี่พี่จูดีกว่าพี่จูถ้าแบบไม่ได้ชื่อซกเล็กพี่จูอยากให้ชื่ออะไร
ฮะ แกงโฮะแน่ไปภาคเหนือเลยเอาอะไรไม่รู้มารวมๆกันอะเหนื่อยอยู่ด้วยกันแล้วเหนื่อย
โอ้ อ่า
หมกใหญ่
มกใหญ่
ใหญ่
มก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 ใหญ่
ใหญ่
หมกใหญ่ไม่รู้เหมือนกัน
มึงคนแถวไหนนี่ แปลว่าอะไร
รู้ไม่รู้เหมือนกันถ้าซกเล็กก็ไม่รู้ซกเล็ก
คุณไม่คิดไกลตัวเลยนะคุณแม่งแบบเอาแค่ข้างเนี่ย
อ่า
อืมเอาแต่หยิบหยิบเอาหยิบหยิบเอา
โหนคำเอาอะ อาคุณละคุณเซน
น่าจะยำแก๊ง
เด็ก
เราจะไม่หนีจากอาหารเลยไหมหรือเราเปลี่ยนจาก
เออ ทุกคนจะเป็นของกินหมดเลยไม่ได้นะข้าวก็กินมาแล้วนะก็ไม่น่า
ของกินหมดเลย
อ่า
หิวกันนะ
สรุปนะครับ
ลองเอาแบบชื่อเท่ๆดูไหม
เมื่อกี้เป็นเปิดเปิดมาแล้วคิดก่อน
อ่า อืม
คิดไม่ออกเราว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยเขาแบบคิดมาให้เราดีกว่า
อ่าได้นะครับ
เออ
ฝากถึงเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆทางบ้านเลยนะว่าตอนนี้ถ้าใครดูพวกเราอยู่นะฮะถ้าซกเล็กนะครับไม่ชื่อซกเล็กพวกคุณอยากให้ชื่ออะไรอ่า
ไม่เอาแบบซกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโกรธนะครับ
ไม่เอาไม่เอา
ถ้ามีคำว่าเล็กกับใหญ่แล้ว
โกรธ
อะไรซกซกใหญ่ซกน้อยไม่เอา
ไม่เอา
นะฮะอร่อยเลย
ไปแล้ว
ไม่อยู่แต่ของกินนะครับไปไปของกินกันดีกว่าไปกินกันดีกว่านะฮะไปหาอาหารกินกันดีกว่า
ไปเถอะ